แล้วก็อันนี้เด้ออันนี้จะเป็นเช็คระยะนะพี่ต่ายเขียนไว้ละเดือนธันวานะครับก็หกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโล อันนี้เดี๋ยว เอาเสียบเสียบไว้ก่อนถ้าว่างๆอย่าลืมนะถ้าพี่ต่ายไม่ลืมพี่ต่ายจะเสียบตรงตรงที่ปัดน้ำฝนให้ ครับ แต่ถ้าพี่ต่ายลืมหนูอย่าลืมเสียบไว้นะ <laughs> เดี๋ยวคันของคุณเมย์เนี่ยก็น่าเลิกน่าจะเป็นเก้าโมงยี่สิบเก้า สามสิบเก้าประมาณนี้ครับส่วนของคุณพี่สิทธิชัยเก้าโมงเก้าไปก่อนเพราะลูกค้าจ่ายเงินไปละเสร็จก่อน
พากันจับเออจับเลย
ฟังมาสิหามบังรถฟังมาสิ
อ่ะใครจะถือนี่เอ่ยอ่ะโอเค
อ่าแล้ว
ทำไม ทำไมฉากโบกับฉากเสื้อคนกับโบมันเข้ากันดีจังเลย เดี๋ยว
เอาขึ้นดีๆ
เดี๋ยวขยับแยกมาด้านนี้ไหมครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะขอโทษนะครับ พี่เรนูครับเดี๋ยวไต่รบกวนเชิญฝั่งนี้ดีกว่าครับ ตัวเล็กแยกมาฝั่งนี้คนหนึ่งลูกอีกครับนิดหนึ่ง อ่า
เวลาอย่าบังรถ
แล้วไม่ครับที่เหลือไปฝั่งนู้นครับ ตัวเล็ก
เออ
นั่นแหละเราจะได้เห็นรถเรา
เออเห็นรถ อย่าบังรถ
เนี่ย แบบนี้นี่ช่วยกันถือ กุญแจทอง เข้าไปถ่ายด้วยกันก็ได้ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้
แม่มันมาเนี่ย
ขอโทษขอโทษนะครับเดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยวก็พอแล้วครับโอเค
เกมมาตรงหน้าแม่เร็ว
ไหนอะเอาอีกคนหนึ่งไหม เอาถือมาด้วยก็ได้มาถ่ายดิเร็วมามาถ่ายรูปเร็วอ่ะนะมาถือมาด้วยมา เอาให้ถืออีกอันหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้ยอยากถือ อยากถือมา
อ่าโอเคเอาได้ได้
ไปบังนะไม่ใช่
เอาได้คนละอันแล้วนะมา
อย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรง
มาโอเคได้คนละอันแล้วนะ เดี๋ยวกล้องตัวนี้ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวกล้องตัวนี้นะเอาดีๆเลยนะ หล่อสวยกันทุกคนเลยมองกล้องนะครับตัวเล็ก ฝั่งนี้ครับหนึ่งสองกดไลค์ครับผม หนึ่งสองหนึ่งสอง มองกล้องค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฝั่งของคุณพี่สิทธิชัยเนี่ยเก้าโมงเก้ายังมีเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปพิมพ์รูปไว้แล้วก็มารอส่งลูกค้ากัน เห็นไหม บอกให้มองกล้องมองกล้องเห็นไหมล่ะ <laughs> ไม่ยอมมอง รวยรวยเฮงเฮงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณพี่เรนูถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวต่ายส่งลูกค้าอีกหนึ่งท่านแป๊บหนึ่งของเราก็น่าจะได้ไล่ๆกันนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ไหนก็
กุญแจกุญแจนี่จะมีสองดอกนะอย่าทำหายนะนะครับแล้วก็ไอตัวมันจะมีไอก็เรียกว่าอะไรไอแผ่นเพจเล็กๆน่ะเห็นไหมลองพลิกดู
นี่เหรอคะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แผ่นเล็กๆนั่นแหละอย่าทำหายนะอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะกุญแจหายมันต้องใช้เลขตัวนี้อ้างอิง
นี่
ทางที่ดีอย่าหาย
ค่ะ
กดปลดล็อกประตู นั่นแหละตรงนี้แหละโอเคครับ
ใส่อยู่
อ่าเปิดประตู คุณพี่เรนูเข้าไปนั่งเลยครับผม
หน้า
จะมีมือจับตรงเสาจับได้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวไขสตาร์ทครับสมาชิก
ดำเบิร์ด อย่าตับ
ให้แม่ใส่บ่เนี่ย
แต่แต่รบกวนมองกล้องนิดนึงยิ้ม โอเคครับผมมาได้ไต่ถือพานให้อันนี้รูปเอาออกนะ ดอกดาวเรืองนะครับที่เป็นช่อนะครับก็เอาวางไว้ข้างหน้าเนาะที่เป็นพวงแขวนครับแขวนตรงนี้ได้เลยแขวนตรงครับผม ครับกุญแจรถเก่าออกด้วยครับผม ปรับกระจกไฟฟ้าตรงตรงนี้นะครับปรับกระจกมองข้างเลือกขวาเลือกซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ปรับเก้าอี้สูงต่ำได้อยู่เนาะ ครับตัวเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะนี่นี่นี่เครื่องมือ ลูกค้าต้องพับแบบนี้ก่อน จะอยู่ฝั่งนู้นครับ นั่นแหละยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ
ยังอะไร
ลูกค้า ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ย นี่ ครับนั่นแหละ ระหว่างรอใบเสร็จนะครับเดี๋ยวต่ายรบกวนดูรถศึกษารอนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีอะไรก็เดี๋ยวขอสอบถามเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวไปตามใบเสร็จให้
แน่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 รถจะเพิ่มมาก
เดี๋ยวคันของ คุณเมย์นะครับจะได้ออกวันไม่ได้ออกวันสิจะจนเบลอหมดแล้วเนี่ยจะได้ออกตอน เก้าโมงยี่สิบเก้า นะครับผม โอ้ สนุกสนานกข้ามมาฝั่งนี้ก่อนโอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันครับ
รูปล่อขึ้นรถแม่รูปล่อขึ้นรถแม่
ไอ้สลักมันจะมีสลักตรงประตูตรงนี้ซ้ายขวานะครับถ้าเรากดลงอย่างเงี้ยมันจะเปิดจากภายในไม่ได้นะครับโอเคคือรถตัวเล็ก ครับผม
ครับ นี่แบบไม่ชอบ
ตั้งแต่บางวิ่งไม่หยุดเลยเนี่ย ฮึบ
มีแต่คนดื้อดื้อ กลัวมาก
เดี๋ยวลุงต่ายจะปิดประตูนะ เดี๋ยวขยับนิดนึงเดี๋ยวต่ายปิดประตูนะครับระวังนะ อย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะครับคาดเข็มขัดด้วยนะ ฝั่งนี้ครับ
จ้ะ ครับพี่ต่ายเดี๋ยวพูดพูดนะคะพี่ต่าย
ตัวบลูทูธมายังมีเวลาตอนนี้ยังมีเวลา
นี่ค่ะเดี๋ยว
เปิดเปิดเลยเดี๋ยวเปิดแอร์
โทรศัพท์
เปิด
เปิดบลูทูธไปเลย เปิดแอร์แล้วนะครับเนาะ
ยัง
ขอโทษนะครับเปิดบลูทูธไว้
เปิด
ชื่อโทรศัพท์ชื่ออะไรครับ มัด
วีโวข้างบนค่ะ
วีโวข้างบนโอเคครับ
วีสอง
ดูกดยืนยันที่โทรศัพท์ด้วยนะ
อย่า
โอเคเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลามีสายเข้าสายอะไรเงี้ยก็ เราสามารถรับแล้วก็คุยตัวไมค์จะอยู่ที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็เราเชื่อมต่อแค่ครั้งเดียวนอกนั้นเดี๋ยวเขาเชื่อมต่อเอง โอเคครับ
ขอบคุณมาก
จ้า
ครับขอบคุณครับรวยๆเฮงๆนะครับแล้วต่ายปิดประตูนะปิดประตูนะ
ค่ะ
คาดเข็มขัดยัง
ยังถึง
อ๋อเมื่อกี้ขัดจังหวะกำลังจะคาดอยู่ละ
จ้า อาจารย์บอกว่า
โอ้เปิดเพลง
เอาไปเอาไปเสียบเสียบตัวนั้นเลยครับ กรึกเรียบร้อยโอเคครับผมต่ายปิดประตูขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พอยี่สิบเก้าปุ๊บบีบแต่สามครั้งแล้วออกได้เลยนะ โอ้ยลูกค้าแอบเอามะนาววางตอนไหน <laughs> โอ้ ครับเก้าโมงเก้านะครับคันของหัวลานก็เสร็จก่อนนั่นเอง